ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงเรื่องที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับงานกิจกรรมนะฮะ ซึ่งเป็นงานกิจกรรมรายทาง นะครับ ที่มีการจัดขึ้นนะ จัดขึ้นนะฮะ อาจจะเป็นประจำนะฮะ หรือเป็นวาระ หรือเป็นครั้งคราวก็ได้ นะครับ ในครั้งนี้เราก็จะแวะเวียนเพียนไปถึงนะครับ วัด พระปฐมเจดีย์นะครับ วัดพระปฐมเจดีย์หรือนะฮะ หรือวัดปฐมเจดีย์นะฮะ ราชวรมหาวิหารนะครับ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะครับ ชนิดราชวรวิหารนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็กล่าวกันว่ากล่าวกันว่านะฮะ พระ ปฐมเจดีย์นะฮะ ถือว่าเป็นพระเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่และสูงที่สุดในสยามประเทศนะครับ ในสยามประเทศ นะครับ ก็ภายในนะฮะ เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระมหาสมณโคดม นะฮะ พระสัพพัญญูนะครับ พระทศพลญาณ นะครับ องค์ปัจจุบัน พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะครับ พระปฐมเจดีย์แต่เดิมนะ แต่เดิมนะฮะ อาจมีชื่อเรียกกันมาว่าพระธมเจดีย์นะฮะ พระธมเจดีย์ก็เป็นภาษาขอม นะครับ จะบอกเป็นภาษาเขมรเดี๋ยวจะโดนเคมอีกนะครับ ธมนี่ก็แปลว่าใหญ่นะครับ ก็จึงจัดเป็นนะฮะ พระธาตุหลวงนะครับ ก็มีมาตั้งแต่ครั้งสมัย นะครับ ครั้งสมัย นะฮะ แผ่นดินหรืออาณาจักรธราวดีนะครับ ตามพระราชวินิจฉัยในองค์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สี่นะครับ ก็กล่าวกันว่ามีมาแต่ยุค นะฮะที่ พระเจ้าอโศกมหาราชส่งสมณทูตนะครับ เผยแผ่ นะครับ เผยแผ่ พระพุทธศาสนานะครับ มายังว่านแคว้นนะฮะ ดินแดนสุวรรณภูมินะครับ ก็กล่าวกันถึงตอนนั้นก็คือประมาณปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อย สี่ อ่า พุทธ พุทธศักราช สองร้อยสามสิบสี่ นะครับ หลังการสังคายนานะฮะ พระไตรปิฎกครั้งที่สามนะครับ ในสายที่แปด ก็เป็นการตามที่เราศึกษาเล่าเรียนรู้กันมานะฮะ นะฮะ พระเจ้าโสมมหาราชได้ส่งพระโสนะ นะครับเถระกับพระอุตตรเถระมาเผยแพร่ นะครับพระพุทธศาสนายังดินแดนสุวรรณภูมินะก็คือประเทศไทยนี่เอง นะครับขออนุญาตเปลี่ยนภาพโดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวม นะเราได้ไปเที่ยวกันตั้งแต่นะฮะวัน นะครับวันพุธที่ สิบสามพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็เพิ่งจะมีเวลานะฮะเพิ่งมีเวลาเอามาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน นะครับมาบอกกล่าวเล่าถึงนะฮะ ให้ได้นะครับทำความเข้าใจกันทำความรู้จักกันนะโดยภาพรวมนะครับ ดังนั้นนะฮะในการเดินทางนะในการเดินทางไป นะครับนครปฐมในปัจจุบันนี้ถือว่านะครับ นะมีความสะดวกสบายมีความสะดวกสบายนะฮะมีรถประจำทางรถบขสวิ่งผ่านนะครับโดยเฉพาะการเดินทางโดยรถไฟนะวันละสี่เที่ยว นะครับวันละสี่เที่ยวห้าเที่ยวหกเที่ยวนะฮะก็ต้องดูตาราง นะครับดูตารางชมตารางนะครับ นะชมตาราง นะครับ ว่า มีเวลาใดออกมั่งนะก็มีรถสายสายน้ำตกนะฮะสายทางที่จะไป นะครับ จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ก็มีนะครับ นะไปทางสายน้ำตกก็คือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อ่าดังนั้นเราก็ได้ไปกราบองค์นมัสการองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ พระพุทธรูปโบราณนะพระพุทธรูปโบราณที่มีความสำคัญมาแต่ครั้งกรุงสุโขทัย นะครับก็กล่าวกันว่านะพบอยู่ที่เมืองศรีสัชนาลัยนะครับ นะหรือเมืองสวรรคโลกนะฮะศรีสัชนาลัยหรือสวรรคโลกเนี่ยนะครับ ก็ประมาณว่านะครับ เป็นพระพุทธรูปที่ชำรุดนะชำรุดทรุดโทรมนะฮะเหลือแต่พระเศียร นะครับพระหัตถ์แล้วก็พระบาทนะฮะองค์ล้นเกล้ารัชกาลที่หกครั้งดำรง นะสมัยนั้นเป็นมงกุฎราชกุมารนะฮะก็ราวปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็ทรงโปรดเกล้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะฮะ ให้ชโลลงมาแล้วก็มาซ่อมแซมบูรณะนะครับมาซ่อมแซมบูรณะ นะครับมาก่อ องค์ใหม่ นะซ่อมแซมนะฮะก็มีความสูงถึง นะครับเจ็ดเมตรสี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับหรือประมาณสิบสองศอกสี่นิ้วนะครับ นะครับก็ ให้มาประดิษฐานนะครับเรื่องราวมีสำนวนต้นที่บันทึกประวัติเรื่องราวทั้งองค์พระปฐมเจดีย์ นะครับเรื่องราวขององค์พระร่วงโรจนฤทธิ์องค์พระประธานที่อยู่หน้าบัน นะหน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะครับให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ นะครับดังนั้นดังนั้นนะฮะก็ถือว่าวันที่เราไปเนี่ยเป็นงานปีงานปีก็เริ่มตั้งแต่วันอังคาร นะครับ วันอังคารที่ สิบสอง นะครับ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานนะครับ ก็เพิ่งจะได้เอามาลงให้ดูบรรยากาศโดยรวมโดยรอบนะครับ ก็จะมีหมู่ประชาชนเนี่ยนะฮะ เขาศรัทธาเขาก็ไปกันเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็เดินทางโดยสายโดยสารโดยทางรถไฟนะครับ จากนะฮะนะครับ สถานีตลิ่งชันนะฮะ เราสามารถเดินทางโดยต่อรถไฟสีแดงไปลงที่สถานีตลิ่งชันนะ จากสถานีตลิ่งชันไปรถธรรมดาก็ราคาเก้าบาทนะครับ นะฮะ รอบประมาณบ่ายสองโมงนะ บ่ายสองโมงแปดนาทีนะครับ แล้วเราก็กลับมาอีกทีหนึ่งก็ประมาณบ่ายสี่โมงนะครับ ครึ่งนะ สี่โมงสามสิบนาทีนะครับ ก็มีเวลาเดินเที่ยวเดินล่องท่องไปนะฮะ ก็อยู่ประมาณสักเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ เกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็พอไปถึงเวลาประมาณบ่ายสามเกือบครึ่งเหมือนกันบ่ายสามยี่สิบนาทีนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรวมโดยรอบนะฮะ องค์พระปฐมเจดีย์นะฮะ ก็ถือว่าเราได้ไปกราบสักการะนะฮะ องค์สถานที่สำคัญนะครับ ก็ถือว่าครั้งหนึ่งนะฮะ ครั้งหนึ่งนะฮะ ที่เดินล่องท่องไป คนเดียวก็เที่ยวได้นะครับ นะครับ ก็มีรถนะครับ มีรถตู้ก็มีนะครับ รถโดยสารประจำทางก็มีนะครับ นะฮะ แล้วก็ใช้บริการโดยรถไฟนะครับ ซึ่งเราสามารถ สามารถควบคุมดูแลเรื่องเวลาได้นะครับ นะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้เจอกันด้วยเรื่องในสาระที่เป็นประโยชน์อันใดนะ ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน ก็ขอให้ได้ติดตามกันไปโดยลำดับนะครับ โดยลำดับอย่างกว้างขวางหรืออย่างมีชั้นเชิงนะครับ สุดท้ายนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ